มื้อนี้มาขอหวยกันครับ เอฟซี ครับผม
เอาน้ำไปให้เพิ่น
ฮะ
ไปให้ปู่ จับอันนี้ น้ำแดงไปนะ เอาธูปไปเอามาค่ะ
ธูปนี่เด้ เอาธูปยัง
ธูปมันจุด
หยุดท้ายรถนี่ บ่มีบ่ เออ ปู่เด้อ ลูกหลานนำมาหาแล้ว ตามที่ปู่สั่งไว้ให้มา ปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกหลานมาแล้ว ขอเชิญปู่เด้อ มาพร้อมกับน้องถุงเงิน ปู่เอ้ย ลูกมีมาให้ก็คือนำสิ่งของมาแลกเปลี่ยน คือบายศรี ให้ตรงๆ เด้อปู่เด้อ งวดนี้ น้องใหม่
เทียน ธูปเทียน
ขีด ขีดดูหุ่นบ่ได้เอามาเลย ครับ ปู่นี่เนาะ ปู่เอ้ย ลูกมา ขอเด้อปู่เด้อ ครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สาธุ นิมนต์เด้อปู่เด้อ มีธูปอยู่อันหนึ่งนี่ ลูกก็สิขอจุดไว้นำ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ เอา ผู้ข้าว่าเกินทีนี้ ว่าบ่พอตัวนี้ นี่ คือลืมปู่ <coughs> คือลืมปู่ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ เด้อปู่เด้อ ผู้ข้าขอ
ขอโชคขอลาภนำปู่เด้อบัด
อันนี้อันใหม่บ่ อันเก่า นี่ไหม
อันใหม่
เฮ้ย ขอจุดธูปจุดเทียนเด้อปู่เอ้ย ค่อยๆ จุดเอา เอา มันมีมาอยู่ ธูปอันนี้ก็มีมา คันธูปอันนี้มีเลขอยู่สามตัวเด้อปู่เด้อ ลูกมาของวดนี้อย่าให้พลาดคืองวดว่าหั่น งวดว่าหั่นกะได้ตั้งแต่ไปบอกแต่แม่เฮียงอยู่พุ้น บัดเลขธูปลูกจุดบัดบ่ถืก บัดนี้เอาให้ได้แตกสามตัวเด้อปู่เด้อ ให้คนซาคนลือเด้อปู่เอ้ย
แตกสามตัวเด้อปู่
อันถุงเงินอยู่ไสล่ะ อันปู่อีหยังเพิ่นมาหาปู่
ปู่ศรแดง
ปู่ศรแดง โอ้
ปู่ศรแดง
ปู่ศรแดงเพิ่นสิมาหา เพิ่นมาเยี่ยมเยียนกับปู่คำบ่
มาเยี่ยมปู่คำ
เพิ่นมานำปู่กวางบ่ ยังไง
มากับปู่กวางกับเพิ่นเป็นหมู่กัน
โอ้ เป็นหมู่กัน
หาหมู่กัน ปู่คำทั้งคนกับอาหารแบบ คุ้มครอง
โอ้
ลูกหลานสร้างลูกมา เป็นตาเป็นเด็ก
เด้อปู่เด้อ ธูปอันนี้ที่ผู้ข้าจุดไว้นี่ ขอให้แตกสามตัวเด้อ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี่ ขอให้แตกสามตัวเด้อปู่เด้อ ครับ เอฟซี ครับผม มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภเนาะครับเนาะ
มา สามตัว ให้เป็นตาเป็นลูกเด้อปู่เด้อ ลูกหลานได้มา ตั้งคำทั้งคืนนี้ เดี๋ยวว่าหาปู่ คิดฮอดปู่ก็ได้มาหาปู่ ไปสั่งบอกมาเนาะ เพิ่นบอกว่าให้มีเงินมา มาสามตัว ขอ ปู่ศรแดง
โอ้ เป็นปู่ศรแดงติ
แม่น
โอ้
โอ้
เอา โอ้ อันนี้จุดธูปบอกปู่เลย เปิดคำเด้อปู่เด้อ ลูกหลานที่ขอถามไถ่ปู่เกี่ยวกับโชคกับลาภนี่ล่ะ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี่ ขอปู่จงเปิดให้เอฟซีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวย พร้อมกับทางเฟซบุ๊กของไสวชัยพรหม อยู่ไสล่ะ พร้อมกับทางเพจของน้องทิพย์ แฟนเพจ แล้วก็ช่องของแม่เฮียง พร้อมสามสี่ช่องนี่ให้มียอดไลค์ยอดแชร์พุ่งขึ้นเด้อปู่เด้อ ให้มีคนติดตามเป็นร้อยล้านพันล้านเด้อปู่เอ้ย
เป็นลูกเป็นเต้าปู่นี่ล่ะ
มื้อนี้
เต้าลูกหลานที่ขอเป็นลูกปู่
ตั้งใจมาหาปู่โดยเฉพาะเลย
มาหาปู่ได้ มาได้ก็มีคิดฮอดปู่
น้องถุงเงินเพิ่นไปสื่อสารบอกว่าปู่อยากมาคุยนำว่าซั่น
ให้สื่อสารกับลูก
สาธุเด้อปู่เอ้ย
สามตัวเด้อปู่เด้อ
ธูปที่ผู้ข้าปักลงสู่แม่ธรณีนี่ ขอแม่ธรณีจงเป็นสื่อกลางให้กับลูกด้วยเถิด มื้อนี้ลูกนำ
ให้เห็นสามตัวแตก
มา
ตัวล่างเด้อปู่เด้อ
เพื่อว่ามาขอโชคลาภงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้ ขอให้แตกสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ
ที่คนใส่นี่ ที่จะได้มีมาหาปู่เรื่อยๆ ปู่ก็ได้เป็นลูกเป็นเต้าปู่แล้วล่ะ ได้ก็ให้ปู่อันนี้เด้อ ปู่เด้อ
ปู่เอ้ย ลูกหลานมาแล้วเด้อปู่เอ้ย นี่ล่ะ โอ้ บ่ได้ปิดรถเลย
ปู่ มาหยังเนาะลูก
โอ้ย มาขอโชคขอลาภกับปู่นี่แหละปู่ ปู่อยากมา ปู่ว่าอยากให้มาหาเด้
ไปนัดหมายกับบักคิวน้อย
แม่นแล้ว
คิวน้อยมันบอกว่า
ขี้ดื้อน้อยมัน
หยังล่ะลูก
ไปบอกอีหยังกันปู่ล่ะ
ปู่สั่งไว้มาให้หลามา หลามาหาพ่อนี่ล่ะลูก บักหลามาหยังลูก
มากะคิดต่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นี่ล่ะปู่ ขอโชคขอลาภ ขอสามตัวบนสองตัวล่าง อยากให้แตกทั้งสามตัวนี่ล่ะปู่เอ้ย เพราะว่าลูกหลานกะขอมาขอพึ่งพาบารมีปู่เด้
เอ๊ะ ปู่ให้ ปู่คำให้ไปแล้วเด้ลูก
ปู่คำให้ไปตัวใดเนาะ
ให้สองตัวแตกเด้อลูก นี่
ปู่คำเพิ่นให้ตัวใดยังบ่ทันได้ฮู้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้
ยังให้ไป 505 เด้อลูก
โอ้ ก็ให้ 505
505 คือบ่เอาตัดสองตัวนี่ล่ะลูก
โอ้ย บัดไปย้ำทีหลัง บัดเปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็สิบ่ได้ตัดสองตัวให้
เนาะ แม่น
คันบ่เปลี่ยนเอาย้ำแต่ตัวเก่าหั่นมันก็ได้อยู่นั่นแหละพ่อ
อันนี้พ่อสิเปลี่ยนให้ใหม่เด้อลูกเด้อ
โอ้
ปู่เป็นปู่ศรแดงเด้อนี่เด้อ
ปู่ศรแดงสิปู่
แม่น
แต่ก่อนปู่อยู่ไสเนาะ ปู่ศรแดงนี่
ไปอยู่กับหมอกวาง
โอ้
เป็นหมู่กันไปเรื่อย
โอ้ เป็นหมู่ เป็นหมู่กับปู่กวาง
แม่น ปู่ใจอันหมอกวางนี่ล่ะ ไปนำกันหลายคน ไปนำกัน เอาม้าไป
เออ ขี่ม้าไปติ
แม่น
ไปหากันเรื่อยบ่
ไปหากันเรื่อย ไปหากันไปตลอด
ไปหากันตลอดเลย
พ่อว่าเด้อลูก พ่อนัดหมายบักหมอน้อยมา
เออ
ว่าให้อีนางมาหาพ่อแน่
เออ โอ้ จังอยากเห็นลูกเห็นหลานซะบ่ปู่
แม่น โอ้ย สิแม่นนางเนาะ โอ้ ดีคักเนาะ บักละ
เอิ้นผู้ใดล่ะปู่
บักขี้ดื้อ
เอิ้นบักขี้ดื้อบ่
แม่น
ขี้ดื้อเอ้ย ถุงเงินเอ้ย มาหาปู่ได้ลูก
ปู่สิให้บักหลาไปเด้อลูกเด้อ ให้เอฟซีมันซื้อเบิ่งลองเบิ่ง ปู่ก็บ่เคยให้ผู้ใดดอกล่ะ
ก็ว่าปู่นี่ตัวซาลือว่าปู่แม่นแท้
หมอคำของเพิ่นแม่น มันแม่นคักแล้วนี่ สามตัวเพิ่นก็ให้เด้
โอ้
คันถืกใจเพิ่น
เออ
ให้อยู่เด้ สามตัวแตกเด้
โอ้ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดถืกใจอีพ่อนี่แหละ อยากให้ถืกใจแหละเนาะ
อีนางขอมาเป็นลูกเต้าเนาะ ขอเป็นลูกเป็นเต้าพ่อคำเนาะ
ครับ
พ่อสิให้ไปแล้วลูก ลาเขียนไว้ถูกเด้อ 216
216 บ่พ่อ
216
โอ้
216 เอาสองตัวบ่ลูก
เอาสองตัวแล้ว ทั้งล่างทั้งบนแล้ว แต่พ่อสิเมตตาแล้ว
เอาให้ 216 เอ้ 50 ไปลูกไป
50
แม่น ล่าง 50
โอ้ ล่าง 50 บ่ บนนี่ 216 บ่ติ
216 ล่าง 50 นะลูกเด้อ
ล่าง 50 เนาะพ่อเนาะ
เอาไปซื้อลองเบิ่ง
ล่าง 50 อันของนี่ดีบ่ล่ะพ่อ หมากพลูบุหรี่นี่ถืกใจบ่
บ่ สูบยาเมาอยู่นี่
โอ้ พ่อสูบยาเมาอยู่ติ
เออ เออ
เอา เมาซะบ่พ่อ
แม่น
โอ้ บ่ทันได้ไปเอาปากนั่นมาเขียน โอ้ เอาเลขปู่เพิ่นให้ 216 เด้อ
216 เด้อ ขี้ดื้อ
216 กับ 50 ว่าซั่น โอ้ย แม่นคักละบ่พ่อ เล็งคักๆ เด้อพ่อเด้อ อย่าให้พลาดเด้อ เอ้า ไปแล้วบ่ ฮะ
ไปแล้วเด้
เอ้า ว่ามันยังอยู่ ก็เลยถามตัวเนาะ
จะถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายไปหน่อยนึง
อันนั้นธูปอันนั้นได้แล้วบ่
บ่ เดี๋ยวขอตาครับ เอฟซีครับผม มื้อนี้มาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ มา ปู่พุ้นละนั่งอยู่พุ้นละครับ เอฟซีครับ ปู่ศรแดง เป็นหมู่ของปู่คำ เป็นหมู่ของปู่กว้าง
เป็นหมู่ศรแดง ปู่ศรแดง
ว่านะครับเนาะ หมู่
เออ จานเอาออกให้ปู่ด้วยนะ
นั่งนี่นะ มานี่เลย เออ เอฟซีครับผม อันเป็นจังได๋แม่เฮียงคือได้มา
ปู่อันศรแดงเพิ่นนัดอันบักขี้ดื้อมา
โอ้
ก็เลยมาตามบักขี้ดื้อ ถุงเงินละบักขี้ดื้อนะ
เออ ขี้ดื้อคือถุงเงิน
แม่น ขี้ดื้อเป็นถุงเงิน มากับหมอหนุ่ม
โอ้
เพิ่นนัดมามื้อนี้ ก็แม่เฮียงก็เลยมา
เออ ก็เลยได้ตั้งใจมาหา
ก็เลยตั้งใจมาหา เพิ่นให้มาตอนเวลานี้
เออ
เวลานี้เพิ่นว่าให้มาหา ว่าซั่นว่า
เออ
ยามเว็นเพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นก็ไปบ่อนอื่นเนาะ เพิ่นก็มาจังซี่ละ เวลาของเพิ่นเนาะ
แม่น
เวลาของเพิ่น
เวลาเพิ่นอยู่
แม่น
ยามเว็นเพิ่นก็นอนติ
เวลาเพิ่น แต่เพิ่นไปไสแล้วก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
เออ
เฮียงก็บ่ฮู้คือกัน แต่เพิ่นไปไสเวลาของเพิ่น
เออ
ก็เพิ่นนัดมาจั่งซี้ก็มาตามเพิ่นตั๊วเนาะ
บัดนี้ปู่เพิ่นให้ว่าหั่นแม่เฮียงจำได้บ่
เออ แม่เฮียงบ่ฮู้เด้ล่ะ
เด้
เพิ่นให้ตัวใดบ่ฮู้เด้อ
เพิ่นให้ 216 กับ 50
บ่ อ๋อ
เออ 216 กับ 50 ครับ เอฟซี ครับผม
เพิ่นให้ 216 กับ 50
เออ แต่ว่าเลขธูปจุดไว้หั่นก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่ บ่ทันได้
ทันได้เบิ่ง
บ่ทันได้ไหม้บ่ทันเบิดอยู่ครับ เอฟซี ผมก็เลยถ่าเลขธูปก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าเอฟซีไปเบิ่งทีหลัง เขียน เขียนเลขให้ก่อนนะครับเนาะ
อันนี้ไปให้ปู่ ธูป เพิ่น ผู้ใดเพิ่นมาจุด เอาไว้ให้เพิ่น บ่ต้องเอาไป เอาไว้ให้ปู่ เอาแต่อันนั้นจานไป ผลไม้เอาไว้นี่ล่ะ
วันที่ 16 ธันวาคม
216 บ่
216 ล่าง 50 ตัวเดียวเลย ลงเลย
เขียน 16 1
เนาะ
26 บ่
ตัวเดียวเลย เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวพาเอฟซีไปเบิ่งเลขธูปจะเข้า
เอาคนละอันแล้วนะ
นี่แหละ
เอฟซีไม่ได้เบิ่งใหม่แล้วตัวนี้ ได้แล้วจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ
ครับ เอฟซี ครับผม เลขอันนี้เขียนไว้นี่ และเลขธูปที่จุดไว้เนาะครับเนาะ บ่ทันได้เบิ่ง เห็นก็ได้จุดครับ ที่จริงบ่สิบ่จุดเลขธูปดอก สิเอาตั้งแต่เลขปู่บอกนี่แหละครับ นี่ครับ เอฟซี ครับผม ศาลปู่คำ เลขธูปสิเป็นตัวใดยังบ่ฮู้เลยครับ บ่แม่นว่าเว้าแล้วค่อยมานั่นเนาะครับเนาะ ต้องมาเบิ่งเลขธูปก่อน บัดเบิ่งนำกันครับ โอ้
พี่น้องเด้อ
ครับ เลขธูป 891 ซึ่งเป็นเลขตรงกันคือเลข 1916 ครับ เอฟซี ครับผม เลขตรงกันคือ 1916 นะครับเนาะ อันนี้คือเป็นเลขธูปมาตรงกับเลขที่ปู่เพิ่นบอกเมื่อกี้ ปู่ศรแดงนะครับเด้อ เอฟซีครับผม อ้าว สำหรับตัวเลขวันนี้มาขอที่ศาลปู่คำ ปู่ศรแดงให้มา 216 กับ 50 ล่างครับ เลขธูปได้ 891 ครับ เอฟซีผม เลขที่ตรงกันคือมี 1619 ครับ เอฟซีครับ เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มาขอโชคขอลาภให้กับเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ อยู่แห่งวัดอยู่กลางทุ่งนา อยู่กลางป่าล่ะครับ เอฟซีครับผม
กลางป่า
นะ ด้วยที่ว่ามื้อนี้นะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่คำเพิ่นให้ 505 ครับ 505 กะไปตัด 2 ตัวก็มี 50 มี 55 แล้วก็มี 52 แต่ว่าปู่เพิ่นไปบ้านบ่ คือสิเป็นปู่ไปไหน ไปเปลี่ยนเลขตัวเป็นจากเลข 5 เป็นเลข 9 ก็เลยเป็น 950 บ่ คือ 960 บ่ จั่งใดครับ เอฟซีครับผม นะครับเนาะ
เห็นแล้วบ่พี่น้อง เห็นแล้วบ่
เห็นหมดแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาลงนะครับเด้อ เอฟซีครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม
สวัสดีค่ะ